สอนการใช้งานโปรแกรม Zoom โปรแกรมในการประชุมทางไกลแบบเข้าใจง่ายมาก สามารถเข้าไปในห้องประชุมได้เลย โดยที่เราไม่ต้องรอ host มาเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปครับว่าการใช้ Zoom เนี่ยมันจะยากสักแค่ไหนเชียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ และก็โปรแกรมพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมก่อนไปรับชม trick วันนี้นะครับก็ขอฝาก 2 ช่องทางในการรับชมวิดีโอเนาะก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผมเพื่อนๆสะดวกแบบไหนเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้นะครับวันนี้ก็เป็น trick พิเศษที่นำมาฝากกันในวันนี้เนาะเพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะลงคลิปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Zoom โปรแกรมในการใช้ใน conference หรือว่าประชุมทางไกลของเรานั่นเองครับผมที่จริงเนี่ยโปรแกรมในการ conference เนี่ยก็มีหลากหลายนะผมไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams Skype หรือว่า Line ที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่นานมานี้นะผมทำให้สามารถ conference แชร์หน้าจอได้แล้ว หรือแม้กระทั่ง Zoom ที่เป็นโปรแกรมที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะผมวันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม Zoom นะเราจะมาสอนวิธีใช้กัน อันดับแรกนะผมเราไปโหลดโปรแกรม Zoom มาก่อนนะพิมพ์ใน Google นะผม OM ZOM เนาะกด Enter ไป มันจะมีลิงก์ประมาณนี้เนาะเราก็มาเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ ในที่นี้ผมจะมีโปรแกรม Zoom ติดอยู่เครื่องแล้วเนาะถ้าเพื่อนไม่มีก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยก็เป็น Zoom Client for Meeting นะผมแล้วกด save ไป พอ save ไปปุ๊บก็สามารถกดติดตั้งตรงนี้ แล้วก็ให้มันทำตามขั้นตอนมันกดนิ่งๆไป พอเราติดตั้ง Zoom เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูตรง ในแอปพลิเคชันเรานะใน Windows เราว่ามีโปรแกรม Zoom หรือเปล่า อย่างผมเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้เลย หรือว่าใครไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดพิมพ์ ZOOM เพื่อตามหาโปรแกรม Zoom กด Enter เข้าไปครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผม เราก็มา sign in ตรงนี้ครับผม ก็คือ log in ของเรานั่นเองครับผม log in แล้วปุ๊บ เราก็เลือก อย่างของผมเนี่ยจะเลือก sign in เป็น Gmail นะ เลือก sign in เป็น Gmail กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งไปที่เบราว์เซอร์ Chrome ที่เรา ใช้สมัคร Gmail ของเรานั่นเองไอเนี้ยผมจะเลือกเป็น Email ที่ผมล็อกอินไว้แล้วเนาะ ผมก็เลือกเป็น Gmail นี้ พอกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาว่าเปิด Zoom Meeting หรือว่า Open Zoom Meeting นะผมเราก็เปิด Zoom ได้เลย พอตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะไป ดึงข้อมูลในการล็อกอินเข้ามานะผมมันก็จะขึ้น การล็อกอินมาประมาณนี้นะผมหน้าตา Zoom ครั้งแรกการเขาใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ มีเมนูหลากหลายให้เลือกนะผม ในที่นี้ผมจะสอนวิธีการสร้างห้องประชุมก่อนแล้วกันเนาะเรามาที่แท็บ Meeting ตรงนี้ครับผมแท็บ Meeting ตรงนี้นะหรือใครชอบใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะมาที่แท็บ Home ตรงนี้ก็ได้ แล้วกดคำว่า Schedule Meeting นะผม Schedule Meeting เนาะเราก็จะมาสร้างห้องประชุมครับ ผมสร้างห้องประชุมขึ้นมาสักห้องประชุมหนึ่งก็คือ Meeting Meeting ปุ๊บเลือกวันเวลาที่ประชุมสมมติประชุมวันนี้ประมาณบ่าย 2ประชุมกี่ชั่วโมงบ่าย 2ถึงบ่าย 3 1ชั่วโมงแล้วกันนะ ตรงนี้เป็น0นะผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาเนาะมันจะมีข้างล่างนะผมอันนี้ เราไม่ต้องมาทำอะไรนะครับผมก็ให้มัน generate automatic ไปนะผม ID ในการห้องประชุมเนาะแล้วก็ password ตรงนี้ มันก็จะตั้งให้นะผมหรือว่าถ้าใครอยากให้คนเข้าใจง่ายเนี่ยก็อาจจะพิมพ์ 1 2 3 4 5 6 ไปเลยเนาะ1 2 3 4 5 6 ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็สามารถพิมพ์ได้เลย 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ตรงเนี้ย waiting room เนี่ยก็คือถ้าติ๊กตรงนี้อยู่เนี่ยกรณีที่จะเข้าห้องประชุมได้เนี่ย host ต้องเข้าก่อน host คืออะไร host ก็คือคนสร้างห้องประชุมนั่นเองอย่างผมเนี่ยกำลังสร้างห้องประชุมเนี่ยผมก็เป็น host ใช่ไหมล่ะก่อนจะสมมติเราส่งลิงก์ไปให้นาย A นาย A ปุ๊บนาย A เห็นลิงก์แล้วปุ๊บนาย A กดเข้าลิงก์ปุ๊บยังไม่สามารถเข้าได้นะผมเพราะว่าเราติ๊กตรงนี้อยู่ก็คือรอ host เข้าไปก่อน สมมติ host เข้าไปก่อนแล้วปุ๊บนาย A กดลิงก์เข้ามา host เนี่ยก็ต้องกด accept เพื่อยอมรับในการให้นาย A เข้ามาอยู่ในห้องนะผมแต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ออกเนี่ยติ๊กตรงนี้ออกปุ๊บ แล้วก็มาติ๊กตรง advanced option เนี่ย แล้วก็ติ๊กถูกตัวนี้ครับผม enable join before host ก็คือสามารถเข้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอ host นะผมเราก็มาติ๊กตรงนี้ออกแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะผมช่องนี้เนาะแล้วกด save ไปครับผม มันก็จะสร้างห้องประชุมขึ้นมาห้องหนึ่งนะผมเราไปที่แท็บ meeting ครับนี่ครับผมมันจะมีห้องประชุมที่เราสร้างเมื่อกี้นะก็คือห้องประชุมชื่อ meeting นะผมก็จะมีเวลาบอกประชุมบ่าย2ถึงบ่าย3นะผมถ้าเราจะก๊อปลิงก์ตรงเนี้ยส่งไปให้ผู้ที่จะเข้าร่วมประชุมเนี่ย ก๊อปได้จากตรงไหนแล้วก็มาก๊อปตรงนี้ครับผมก็ copy invitation นะผมก็คือ copy ในการ ลิงก์ในการเชิญให้ผู้เข้ามาประชุมเนี่ยสามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้ามาประชุมได้เลย สมมติเราก๊อปแล้วปุ๊บ เราจะส่งเมลไปหา คนที่เราให้ประชุมนะครับผมแล้วก็ new email ขึ้นมาปุ๊บจะส่งไปหาเมลใครบ้างก็พิมพ์ไป ส่งหาตัวเองแล้วกันพิมพ์เสร็จปุ๊บก็วางลิงก์กด Ctrl V เลยนะครับ Ctrl V ชื่อเรื่องก็ meeting by ฮะ ปุ๊บเนี่ยข้อมูลก็จะมีนะผมก็จะมีลิงก์ในการคลิกสามารถคลิกเนี่ยแล้วก็เข้าประชุมได้เลย หรือว่า เป็น ID ตรงนี้ที่ใช้ในการจอยนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึงว่ามันทำยังไง เราก็อันนี้มาวางเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็กด send ไปครับผม send ไปปุ๊บก็รอมันส่ง Email ไปหาคนนั้นนะผม อันนี้ผมจะส่งเข้าหาตัวเองเนาะก็รอเมลเข้านะผม ทีนี้ Email เข้ามาแล้วผม Email เข้ามาแล้วปุ๊บปลายทางก็จะเห็น Email หน้าตาประมาณนี้เนาะก็จะสามารถคลิกลิงก์ตรงนี้แล้วก็เข้าได้เลย ถ้าปลายทางเห็นลิงก์แล้วเนี่ยหลังจากคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาปุ๊บ มันก็จะเด้งไปที่เบราว์เซอร์นะผมเบราว์เซอร์ปุ๊บถ้าเรามีโปรแกรมอยู่เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าเปิด Zoom Meeting หรือว่า Open Zoom Meeting นะผมถ้าใครมีโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเด้งมาให้ดาวน์โหลดก่อนเนาะเราก็เปิด Zoom Meeting ไป ส่วนปุ๊บ ก็รอมัน connecting แป๊บหนึ่งนะผม แล้วก็ join with computer เข้ามาในห้องได้เลย โดยที่เราไม่ต้องรอ host นะผม เพราะว่าเราติ๊กตรงนั้นออกแล้วคือให้สามารถเข้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอ host เนี่ยตอนนี้เราสามารถปิดไมค์เปิดไมค์หรือว่าเปิดกล้องได้นะผม อันนี้กล้องผมใช้อยู่เนาะผมก็จะปิดไปก่อน ก็จะมีบอกครับว่า คนในห้องประชุมเนี่ยมีกี่คนตรงเนี้ย อันนี้ก็สามารถแชร์หน้าจอได้เนี่ยกดแชร์หน้าจอได้เลย จะ share screen แชร์ไวท์บอร์ดเนี่ย แชร์ไวท์บอร์ดในการเขียน กดแชร์ไปไวท์บอร์ดแล้วก็สามารถเขียนตรงนี้ได้นะผมถ้าจะปิดก็ปิดไป ปิดไป แล้วก็สามารถแชร์อะไรดี ก็จะมีแชร์ iPhone iPad แชร์หน้าจอเบราว์เซอร์แชร์โปรแกรมที่เราเปิดก็คือ Oulook ถ้าเรา share screen ก็กดตรงนี้เรากดแชร์ไปนะผมหรือว่าถ้าใครอยากอัดหน้าจอเนี่ยก็สามารถกด record ตรงนี้เลยนะครับผมกด record ตรงนี้ปุ๊บ ตอนนี้ record เนี่ยก็จะกำลังอัดการประชุมที่เราประชุมอยู่ในวันนั้นนะครับผมกรณีเนี้ย host จะอัดได้คนเดียวนะผมคนอื่นไม่สามารถอัดได้เนาะคนที่เป็น host เนี่ยจะสามารถอัดได้คนเดียวนะเราไม่อยากอัดเราก็ปิดไป สมมติเราประชุมเสร็จแล้วปุ๊บก็กด end จากห้องประชุมนี้เลยกด end จากห้องประชุมนี้เลยกดออกไป แล้วกด end meeting ออกนะผม มันก็จะเด้ง วิดีโอที่เราอัดเมื่อกี้เข้ามาในเบราว์เซอร์เนาะไม่ใช่เข้ามาใน PC ของเรานะผมถ้าเราอยากเก็บไว้เนี่ยก็เก็บไว้ถ้าเราไม่อยากเก็บไว้ก็ลบออกนะผมอันนี้จะลบออกเนาะ ทีนี้กรณีที่คนส่งเนี่ยส่งมาแค่ ID ตรงเนี้ยแต่ไม่ได้ส่งลิงก์ตรงนี้มาด้วยนะผมเราก็สามารถก๊อปลิงก์ตรงนี้ก๊อปเลขตรงนี้ ไปใน Zoom ของเรานะไปใน Zoom แล้วก็มาเลือกแท็บ Home นะผมเลือกแท็บ Home แล้วก็เลือกจอยตรงนี้ครับผม แล้วก็ใส่ตัวเลขเมื่อกี้ครับ ใส่ตัวเลขเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ตั้งชื่อนะว่าจะใช้ชื่ออะไรในการเข้าประชุมนะครับผมตั้งเป็นทีมซึ่งแล้วกันแล้วกดจอยไปครับผม มันก็จะเด้งมาให้ใส่ password เนาะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับผม โทษทีนะผมโทษที กรณีที่มันเข้ามาได้เนี่ยเพราะว่าไอบัญชีเนี่ยผมเป็น host ผมเป็นคนสร้างเนาะมันก็เลยสามารถเข้าได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นของเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเป็นของเพื่อนๆเนี่ย อาจจะต้องใส่ password ตรงนี้เนาะมันก็จะเด้งมาให้ใส่ password ตรงนี้จึงจะสามารถเข้าไปใช้งาน Zoom ของเราได้นั่นเองนะครับผมเรียนรู้การใช้งาน Zoom การสร้างห้อง meeting การเข้าห้องประชุมได้แล้วนะครับผมเราจะไปเรียนรู้ฟีเจอร์ที่ Zoom มีมาให้นะผม เรามาที่ตรงนี้ครับผมตั้งค่าเนาะ ตั้งค่าอันเนี้ยมันจะมีบอกไว้นะผมว่าเราจะ ให้เราเซตอะไรได้บ้างนะผมวิดีโออย่างวิดีโอเนี่ยเราสามารถสมมติกล้องเรามี2ตัวเรามีกล้องหนึ่งในการ เสียบเข้าไปต่อด้านหลังมันก็จะขึ้นชื่อตรงนี้เราก็สามารถ select เลือกกล้องที่เราจะใช้ได้นะผม แล้วก็ audio ก็สามารถ test เสียง test เสียงหรือว่า test ไมค์ตรงเนี้ย test ไมค์ตรงนี้ถ้ามีคลื่นตรงนี้ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราพูดแล้วไมค์มันใช้ได้นะผมมันถึงขึ้นคลื่นเสียงเข้ามานะครับผมแล้วก็ share screen อันนี้ก็ไม่ต้องไปเซตอะไรมากนะผมก็มีแชท แล้วก็ background filter ตรงเนี้ยก็คือ อันนี้กรณี non background เนี่ยก็คือเป็นพื้นหลังธรรมดาเนี่ยอย่างผมเนี่ยเห็นกล้องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือปกติแต่ถ้าเราใส่ background เข้าไปด้วยเนี่ย background เข้าไปด้วยเนี่ย ก็คือกล้องเรามันจะทำให้พื้นหลังห้องผมเนี่ยเป็นเหมือนใน background เนี่ยผมเนี่ยเป็นรูปสะพานอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวเราอยู่ตรงกลางนะผมโดยที่เห็นแค่ตัวเราแต่ว่าพื้นหลังเนี่ยเป็น background ของสะพานนั่นเองนะผมอันนี้จะไม่สามารถเปิดกล้องได้นะผมเพราะว่าผมอัดหน้าจอเนี่ยผมใช้กล้องไปแล้วตัวนี้ก็เลยไม่สามารถ detect กล้องได้อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะนำไปลองไปใช้ดูนะผมเนี่ยสามารถกด background เลือกได้มีหลาย background หรือว่าอาจจะ บวก background เข้ามาตรงนี้ add หรือว่าเราจะ add ภาพที่เรามีอยู่ หรือว่าเราจะ add วิดีโอที่เรามีอยู่เนี่ยเข้ามาเป็น background ก็ได้นะผมหลักๆก็เป็นประมาณนี้เนาะที่จะมาใช้ Zoom ในวันนี้ หรือเพื่อนๆมีอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยสามารถทักมาถามใน Facebook Fanpage ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ